เครดิตเพจผู้แปล เปิดฮาเร็มมหาเทพ สามารถไปกดไลค์กดติดตามได้ที่ทางแฟนเพจ
ช่องเราเปิดให้สนับสนุนแล้วนะครับ ก็ตามที่ขึ้นให้นี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ เพื่อเป็นค่ามาม่าให้เราด้วยนะครับผม เราก็พากย์มานานแล้ว ไปชมคลิปกันดีกว่า ตอนที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นแบบเลื่อนเอาเนาะ ควิกแซนมันคือองค์กรแบบไหนกัน แล้วอะไรมันคือคัมภีร์ลับล่ะ เราจำได้ว่าพ่อไม่ได้ทิ้งของแบบนั้นไว้ให้เรานะ น้องเทียนต้องการจะไปที่ไหนไหม เดี๋ยวฉันจะไปส่ง ถ้างั้นก็ไปที่โรงแรมเทียนเหอครับ เย่ฉิงซูมาแล้ว ว้าว วันนี้เธอสวยมากเลยนะ สมแล้วล่ะที่เป็นสาวงามแห่งมหาลัยเจียงไห่แล้วนะ สุขสันต์งานวันเกิดนะ ขอบคุณทุกคนที่มาก <laughs> ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ พี่ฉิงซู วันนี้พี่สวยเหมือนนางฟ้าเลยค่ะ ขอบคุณนะ ปิงซิน สุขสันต์งานวันเกิดนะฉิงซู ขอบคุณมาก สุขสันต์งานวันเกิดนะฉิงซู ฉันเอาน้ำหอมจากแบรนด์ดังมาให้ ขอบคุณมากนะ นี่เป็นส้นสูงจากแบรนด์ ซี แอล สุขสันต์งานวันเกิดนะ ขอบคุณนะ Happy Birthday นะฉิงซู มีความสุขให้มากๆล่ะ ขอให้สวยแบบนี้ไปตลอดเลยนะ ว้าว พี่ฉิงซู นี่ฮอตจริงๆเลยนะ ขอบคุณของขวัญจากทุกคนมากเลยนะคะ พี่ฉิงซู จริงด้วย ปิงซิน ว่าเขาจะมา <laughs> เธอว่าเขาจะมางานวันเกิดของฉันไหม สวัสดีครับคุณเย่ คุณสวยมากจริงๆเลยครับ ไม่ทราบว่าผมสามารถจีบคุณได้ไหมครับ นี่นายกำลังฝันอยู่ใช่ไหม ดูฐานะของเธอกับนายด้วย เธอมาจากหนึ่งในสี่ตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองเจียงไฮ้นี่เลยนะ เธอสวยมากจริงๆ ถ้าฉันได้เธอเป็นแฟน ฉันยอมถวายชีวิตให้เลย ดูนั่นสิว่าใครมา อะไรน่ะ เนี่ยหลินลูกชายของตระกูลหวาง หนึ่งในสี่ตระกูลที่ร่ำรวยที่สุด แถมเขายังเป็นรองประธานนักศึกษาของมหาลัยเจียงไฮ้ด้วย ตั้งแต่วันแรกที่ฉิงซูเข้ามามหาลัย เขาก็ตามจีบเธอมาโดยตลอด วันนี้เขาจะเซอร์ไพรส์แบบไหนกันนะ หวางเนี่ยหลิน นั่นหวางเนี่ยหลินนี่ ถอยดีกว่า เย่ฉิงซู ดูนั่นสิ เธอก็มาด้วยละ เธอก็คือฮั่วฉี ที่เป็นสภานักศึกษาของมหาลัยน่ะเหรอ โทษทีนะฉิงซูที่ฉันมาสาย วันนี้โชคดีจริงๆที่ได้มาเจอสองสาวงามในมหาลัยแบบนี้ เย่ฉิงซูอยู่อันดับสี่ ส่วนเธอก็อยู่อันดับที่ห้า ชุดประดับตัวอักษร ชุดประดับตัวอักษรจากราชวงศ์นี่ นี่มันเป็นหนึ่งในสี่สมบัติของพี่ไม่ใช่หรอ งานอดิเรกของเย่ฉิงซูก็คือประดิษฐ์ตัวอักษร เป็นของขวัญที่ดีจริงๆ เป็นของขวัญที่สุดยอดจริงๆ พี่ก็แค่อยากจะให้ไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอก ขอบคุณพี่มากนะคะ อะแฮม สุขสันต์งานวันเกิดนะ ฉิงซู ขอบคุณ ฉิงซู ฉันรักเธอมาโดยตลอดและ วันนี้ฉันหวังว่าเธอจะรับรักจากฉันนะ น- นี่นาย ฉันไม่ยอมรับหรอกนะ โห สุดยอดไปเลย ยังไง หวานเนี่ยหลินก็คือหวานเนี่ยหลินแหละนะ ถ้าเธอไม่ยอมรับเขาก็แปลว่าพวกเรายังมีหวังอยู่นะ นี่นายคิดบ้าอะไรอยู่เนี่ย ไปแย่งผู้หญิงของหวานเนี่ยหลินก็เหมือนกับฆ่าตัวตายนั่นแหละ ถ้าเธอยอมรับแล้วก็เราก็ใส่แหวนให้เธอ เพอร์เฟกต์สุดๆ เป็นแฟนกันเลย ซิบ โทษทีนะ ผมมาสายไปหรือเปล่า หอบนะครับผม สุขสันต์งานวันเกิดนะ ฉิงซู ขอโทษที่มาสายนะ สุขสันต์งานวันเกิดนะ ฉิงซู ทำไมเพิ่งมา เอาป่านนี้ล่ะ ก็เกิดเรื่องขึ้นนิดหน่อยเลยมาสาย ยังมาแก้ตัวอีกอย่างนั้นหรอ ฉิงซูผู้ชายคนนี้คือใคร เขาคือเทียนซานเป็นแฟนของหนูเอง โอ้ อะไรน่ะ ถ้าไม่ยอมเล่นตามน้ำฉันไปแล้วก็กลับบ้านนายเจอดีแน่ เข้าใจแล้วครับคุณผู้หญิง เป็นเรื่องที่น่าตกใจนิดหน่อยที่ฉิงซูมีแฟนแล้ว ไหนๆคุณแฟนของฉิงซูก็มาแล้ว ก็แนะนำตัวให้เต็มระบบเลยดีไหมครับ คุณอายุเท่าไหร่ มาจากตระกูลไหน แล้วพ่อของคุณกำลังทำงานอะไรอยู่ ช่วยแนะนำตัวกับพวกเราด้วยสิ คือว่า พวกเราก็แค่สงสัยเฉยๆว่าเทียนซานคนนี้มาจากไหน แล้วทำไมถึงต้องแต่งตัวแบบนี้มางานวันเกิดของฉิงซู แต่งตัวแบบนี้เหมือนไม่อยากไว้หน้าฉิงซูเลยนะ คนระดับอย่างเขาเทียบกับหวัง หวางหนานหลิงไม่ได้เลยด้วยซ้ำ อย่าไปเทียบกับหวานหนานหลินเลย เขาเทียบกับคนที่อยู่ในงานนี้ไม่ได้สักคน เดิมทีแล้วที่เราให้เทียนซานแกล้งมาเป็นแฟนของเราเพื่อกันไม่ให้พวกเขามายุ่งกับเรา แต่ไม่นึกเลยว่าพวกเขาจะขี้อิจฉาและจะพูดแซะเทียนซานแบบนี้ พวกแกทุกคนในงานนี้นะ หยุดพูดแซะคนอื่นแบบนั้นได้แล้ว เป็นคนที่มีฐานะซะเปล่า แต่กลับขี้อิจฉาแบบนี้น่าสมเพชจริงๆ พอได้แล้ว เรามาเริ่มงานปาร์ตี้กันเถอะ Happy birthday to you ว่าซั่น ที่รักวันนี้เรามาฉลองกันเถอะ เดี๋ยวก่อนฉิงซู ดอกไม้ช่อนี้ให้ฉัน ให้ฉันให้เธอ ขอโทษทีนะ แฟนของฉันรับดอกไม้จากฉันได้แค่คนเดียวนะ รับได้จากแค่แกงั้นเหรอ แล้วแกให้อะไรเป็นของขวัญงานวันเกิดกับเธอ กับฉิงซูล่ะ นั่นไม่จำเป็นที่จะต้องบอกหรอกนะ เพราะเขาให้ แล้วให้อย่างนี้ก็จัดงานวันเกิดซะเปล่าสิ มีของขวัญแต่เอาไปให้ก่อนแล้วเนี่ยนะ ฉันเตรียมมาแล้วของขวัญงานวันเกิดของเธอ ฮ่า สร้อยคอเก่าๆแบบนั้นเนี่ยนะ มันจะไปเทียบกับแหวนเพชรของฉันได้ไง ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันชอบมันก็พอแล้วนี่ จะไปตัดสินราคามันทำไม ว้าวดูสิ มันเรืองแสงด้วย หยกหินเลือด ขนาดในตระกูลของฉัน คนที่มีมันก็มีแค่คุณปู่คนเดียวเองนะ แล้วเป็นวันเกิดทั้งที่ไม่มีดอกไม้ก็แปลกๆใช่ไหมล่ะ เริ่มงานแสดงได้ เริ่มการเนาะ ว้าย เกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย เลิฟ แต่แตน กุหลาบ เก้าร้อย เอ้ยไม่ใช่ ดอกกุหลาบ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก หนานี้ มองไปที่กระจกสิ หลุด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 โทษทีนะครับ ฉิงซู โชคดีมากจริงๆ ถ้าเขามาขอฉันแต่งงาน ฉันจะตอบตกลงทันทีเลย ว้าว โรแมนติกจังเลย สวยจังเลย สุขสันต์วันเกิดนะครับ พี่ฉิงซู ขอบคุณสำหรับทุกอย่างเลยนะ จุ๊บ ถึงแม้ว่าพี่ฉิงซูจะบอกว่านั่นเป็นการแสดงก็เถอะ แต่นั่นก็เป็นจูบแรกของเราเหมือนกันนะ ปรมาจารย์ซู การเตรียมการ ขอบคุณครับ เวลากินก็ไม่สนใจสิ่งรอบข้าง ย่อย่อย่อ เป้งชนแก้ว อะไรนะ ควิกแซนออกมาปกป้องเจ้าเด็กนั่นงั้นเหรอ ผมคิดว่าเจ้าเด็กนั่นมันต้องมีสมบัติอะไรบางอย่างที่พวกควิกแซนมันต้องการอยู่แน่ๆ เราคงจะประเมินเจ้าเด็กนั่นต่ำไปสินะ นั้นเราไปจ้างนักฆ่าเอาดีกว่า อาจจะแพงกว่าเดิม แต่ก็ดีกว่าไปหาเรื่องพวกควิกแซนละนะ บาย ไว้เจอกันครั้งหน้านะ เย่ฉิงซู เดี๋ยวฉันจะไปส่งเธอเอง ขอบคุณนะ แต่ไม่เป็นไร ฉันจะไปกับเทียนซานนี่แหละ ว้าว รถซุปเปอร์คาร์ละ ฉันไม่คิดว่าเขาจะมีรถขับไปส่งเธอหรอกนะ อืม อะไรเนี่ย ภาษาอังกฤษ อ่านไม่ออกแล้วครับ โทษที รถ อะไรเนี่ย วินเทจ คลาสสิก ขึ้นไปสิ เอ๋ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ญาติของพี่ฉิงซูไม่น่ารวยขนาดนี้นี่ เขายังมีความลับอีกเยอะขนาดไหนกันที่เรายังไม่รู้ อะไรนะ รถนี่มัน limited ที่มีเพียงไม่กี่คันบนโลกเลยนะ ก็ตามนี้ครับชื่อ รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง love I love you รักเธอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แกส้ม <laughs> โถ่เว้ย เทียนซาน ฉันไม่ยอมปล่อยแกไปง่ายๆแน่ คุณซูขอบคุณมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้ แค่นี้สบายมาก เทียนซานอธิบายเรื่องทั้งหมดมาเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วก็เอาสร้อยคอไปคืนด้วย พี่ฉิงซูผมให้อันนี้เป็นของขวัญกับพี่ไปแล้ว พี่ก็รับไว้ไม่ได้หรอครับ ไม่ได้ สิ่งที่นายยืมมาก็ต้องเอาไปคืนไม่ใช่หรอ คุณเย่ หินหยกเลือดอันนั้นเป็นสิ่งที่เทียนซานเขาหามาได้ด้วยตัวเอง ไม่ได้ยืมมาหรอกนะ แถมมันยังเป็นสมบัติชั้นยอดอีกด้วย คุณก็แค่ต้องให้เลือดสามหยดกับมันทุกเดือนเดือนทุกทุกเดือน อืม พอผ่านไปหนึ่งปีหินหยกเลือดนี่จะเป็นสมบัติที่คอยบำรุงร่างกายของคุณ ประจำเดือนแหละ <laughs> แต่ถ้าพี่ไม่กล้าหยดเลือดให้มันแล้วก็ ก็ใช้เลือดจากตรงนี้ก็ได้นะ อีอี อยากโดนสักป้าบไหม ทั้งสองคนใจเย็นๆก่อน น้องเทียนอย่าแกล้งคุณเย่มากนักสิ ในเลือดประจำเดือนของผู้หญิงนั้นมีฤทธิ์เป็นพิษ ถ้าเลือดมันไปหยดโดนจริงๆหินหยกเลือดก็จะดำและแตกเป็นเสี่ยงๆเลยนะ กำลังเขิน เทียนซาน ถ้านายทายชุดที่ฉันใส่อยู่ให้ถูก ฉันจะให้พี่ฉิงซูยกโทษให้นายก็ได้ ปิงซานอย่าทำแบบนั้นสิ ไลโดเรมี่ งั้นเหรอ แบบนี้ ถึงจะโตแล้ว แต่ก็ยังละทิ้งความทรงจำวัยเด็กไม่ได้สินะ กรี๊ด ลงไป ไปลงนรกซะเถอะ เสียงในหัว นี่พวกเธอสองคนมีซัมติงกันหรือเปล่าเนี่ย หนูไม่อยากมีอะไรกับผู้ชายแบบนี้หรอกค่ะ นายแค่เดาจริงๆใช่ไหม รอบนี้เทียนซานไม่ได้เห็นมันมาก่อนแน่ๆ เราชักจะสงสัยแล้วสิว่าเดาจริงๆหรือเปล่า แค่เดาจริงๆ หวังว่าปิงซิน ปิงซินจะไม่สงสัยเราล่ะนะ ลักพาตัว นั่นมันผู้หญิงที่รวยๆที่ช่วยเราจ่ายค่ารักษาที่โรงพยาบาลนี่นา พวกมันมีปืนจริงๆด้วย แล้วนั่นก็เด็กผู้หญิงที่เราช่วยไว้คราวก่อนนี่นา คุณซูครับ ช่วยตามรถบรรทุกคันข้างหน้าไปทีนะครับ เกิดอะไรขึ้นงั้นหรอ ก็ตอนที่สิบสี่นะครับ มันต้องเลื่อนเอานะ อาจจะดูลายตาไปหน่อยแล้วคนปรับเร็วนะครับ ก็จะบอกไปแค่นี้แหละ ถ้ารู้ก็ไปชมคลิปกันดีกว่าเนาะ คุณซูครับ ตามรถคันหน้าไปด้วยนะครับ เกิดอะไรขึ้นงั้นหรอ ซี อี โอ ของเจิงหมิงกรุ๊ป เจิงหมิงกรุ๊ป เจิงหลัวและลูกของเธอถูกลักพาตัว ว่าไงนะ เจิงโหล นักธุรกิจแนวหน้าของเมืองเจียงไห่อะนะ เทียนซานไปรู้จักกับเธอได้ยังไง ให้ฉันช่วยเตรียมคนด้วยไหม ไม่ต้องครับ แค่แจ้งตำรวจก็พอ เดี๋ยวผมลุยเดี่ยวเอง มันอันตรายเกินไป ฉันไม่ยอมหรอกนะ พี่ฉิงซูเชื่อใจผมสิครับ แต่อือพวกแกเป็นใครกัน ปล่อยพวกเราไปเถอะ ฉันให้เงินได้เท่าที่พวกนายต้องการเลยนะ หรือว่าพวกมันไม่ได้ต้องการเงินกัน คุณนายเจิ้ง พวกเรารู้ว่าคุณรวย และพวกเราก็ต้องการเงินด้วย แต่ว่าก่อนอื่นพวกเรามีสิ่งที่ต้องทำก่อนนะสิ ฮ่าฮ่าฮ่า แม่หนูกลัวจังเลย ไม่ต้องกลัวไปนะ ไม่เป็นไรนะ อืม ไม่ต้องห่วง เรื่องเงินหรอก ฉันให้ได้เท่าที่พวกนายต้องการ หุ้นบริษัทฉันก็ให้ได้ แค่ปล่อยพวกเราไปก็พอ คุณนายเจิ้งไม่ต้องกังวล แค่คุณร่วมมือกับเราสักครู่ก็สบายดีแล้ว และผมการันตีว่าคุณและลูกสาวของคุณจะปลอดภัย ทำไมต้องชอบเลื่อนเลยวะ โอ้ ไม่เข้าใจ ขอโทษด้วยนะครับ ทางนี้คือทางที่ไปแถบชานเมือง และก็เป็นทางเดียวที่ไปบ้านของเราด้วยนี่นา พวกแกต้องการอะไรบอกมาสิ ไม่มีอะไรมาก แค่จะถ่ายหนังสั้นที่มีคุณนายเจิ้งแสดงด้วย หนังแนวหน้าจะดูอบอุ่น ไม่ใช่ หนังแนวนี้จะดูอบอุ่นแต่เศร้าหน่อยๆ เพราะว่าคุณจะต้องร้องทั้งเรื่อง เพราะการกระทำของผมเป็นตัวเอก ปล่อยฉันไปเถอะนะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะให้เงิน มีคนให้เงินเรามาแล้ว พวกเราก็ต้องทำงานให้สำเร็จ อะไรนะ มีคนให้เงินมาแล้ว ต้องเป็นคนในตระกูลที่ต้องการหุ้นส่วนของบริษัทนี้แน่ๆ จะเอาคลิปเราไปข่มขู่เพื่อแลกกับหุ้น วิธีแบบนี้มันสกปรกและทุเรศจริงๆ ฮิฮิฮิ มาเริ่มกันเถอะครับ ถ้าเข้ามาอีกแล้วก็ฉันจะกัดลิ้นตัวเอง คุณนายเจิ้ง คุณจะทำอะไรให้นึกถึงลูกของคุณด้วยนะครับ เพราะว่าลูกของคุณอาจจะกลายเป็นตัวแทน แถม อะไรนะ แถมแถวนี้มันมีหมาป่าอีกสองตัวด้วยสิ ใครก็ได้ช่วยด้วย เตรียมถ่าย คัท ไม่ใช่สิ ไอเสียงนี่แหละ ใครก็ได้ช่วยฉันที หรือลูกของฉันก็ได้ ได้โปรดทีเถอะ หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้พวกเวร เป็นผู้ชายแท้ๆ แต่กลับรุมผู้หญิงเนี่ยนะ ใครวะ อยู่เฉยๆไปซะ อย่าหาว่าฉันไม่เตือน เด็กนักเรียนม.ปลายคนนั้นนี่นะ ถ้าแกยิงตำรวจมาถึงนี่ภายในไม่กี่วิไม่ไม่กี่นาทีแน่ๆ ฉันไม่สน ถ้าแกขยับก็ต้องตายลงที่นี่ ฉันไม่ได้ต้องการที่จะตาย แต่แกมายุ่งกับผู้หญิงของฉัน ฉันก็ต้องมา <coughs> เอาใหม่ขอโทษที ฉันก็ต้องมาพาผู้หญิงของฉันกลับไปสิ เอ๋จบแล้วนะครับผม ก็ใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวว่าคลิปหน้าแล้วกัน แล้วก็นะ ก็อาทิตย์หนึ่งอาจจะไม่ได้ลงเยอะนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาว่างสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นฤดูหนาวนะ อาจจะเป็นหวัดก็ได้นะครับ ขอพามสารพัดแป๊บหนึ่ง ก็นะเราก็รอไมค์ตัวใหม่มาอยู่นะครับ ก็อาจจะเสียงดีกว่านี้แล้วกัน ก็ขอบคุณกันทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ แล้วกดไลค์กด Subscribe นะครับช่องเราก็นะ ติดตามกับ Subscribe เออ ก็เหมือนกันนั่นแหละ <laughs> ก็อาจจะผิดพลาดไปบ้างในการพากย์เนาะ หรือว่าก็ตามนั้นแหละ ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ คลิปนี้ บ๊ายบาย